สาระเศรษฐศาสตร์
การออมและการลงทุน การออมหมายถึง ส่วนของรายได้ที่เหลือจากค่าใช้จ่ายในการบริโภค เป็นการเก็บรายได้ส่วนหนึ่งไว้ เพื่อการใช้จ่ายต่างๆในอนาคต การออมมีหลายรูปแบบ เช่น การออมโดยการนำเงินไปฝากธนาคาร หรือการออมโดยนำเงินไปซื้อหลักทรัพย์ การลงทุน หมายถึง กระบวนการที่ทำให้ปริมาณสินค้าทุนเพิ่มขึ้น หรือการทำให้มีสินทรัพย์ทางการเงินเพิ่มขึ้น โดยการนำเงินที่มีอยู่ไปดำเนินการเพื่อให้ได้ผลตอบแทนกลับคืนมาในอนาคต แต่การลงทุนมีความเสี่ยง อาจจะทำให้เกิดการขาดทุนได้ ดังนั้น ผู้ลงทุนจึงควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนอย่างละเอียด รอบคอบ ก่อนตัดสินใจลงทุน ทุกคนคะ ทั้งการออมและการลงทุน หากมีการวางแผน และมีการบริหารจัดการที่ดี ก็จะสามารถสร้างผลกำไรให้กับเราได้ เอาละค่ะ ทีนี้จะชวนทุกคนมาร่วมทำกิจกรรมพัฒนาการคิดแสนสนุกกัน ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมข้อที่หนึ่งกันเลย กิจกรรมข้อที่หนึ่ง จากภาพเป็นลักษณะของการออมหรือการลงทุนเฉลย การออม บุคคลในภาพจะได้รับผลตอบแทนอยู่ในรูปแบบใด เฉลย ดอกเบี้ย นั่นก็คือดอกเบี้ยเงินฝากนั่นเอง ทุกคนตอบถูกกันไหมคะ เก่งมาก กิจกรรมข้อที่สอง วิเคราะห์สถานการณ์ที่กำหนด แล้วตอบคำถาม ป้าดาวนำเงินออมที่ตนมีอยู่ ไปซื้อที่ดินใกล้กับถนนสายหลัก เพราะในอนาคต ป้าดาวคาดการณ์ว่าที่ดินผืนดังกล่าวจะมีราคาสูงขึ้นแน่นอน ผ่านไปสามปี ที่ดินที่ป้าดาวซื้อมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสามเท่า จากสถานการณ์เป็นลักษณะของการออมหรือการลงทุน เฉลย การลงทุน เพราะเป็นลักษณะของการลงทุนในที่ดิน จากการลงทุนส่งผลดีต่อป้าดาวอย่างไร ระหว่างทำให้ได้รับค่าเช่าหากขายที่ดิน กับทำให้ได้รับกำไรหากขายที่ดิน เฉลย เพราะที่ดินที่ป้าดาวซื้อมีมูลค่าเพิ่มขึ้นสามเท่าเมื่อเทียบกับราคาซื้อครั้งแรก ทำให้ป้าดาวได้รับกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเอง กิจกรรมข้อที่สาม บุคคลที่มีรายได้สูงย่อมมีโอกาสในการออมเงินสูงกว่าบุคคลที่มีรายได้น้อย จากข้อความปัจจัยใดที่กำหนดการออมระหว่างผลตอบแทน ขนาดรายได้ การคาดการณ์ในอนาคต เฉลย ขนาดรายได้ เพราะรายได้คือเงินที่บุคคลจะนำมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หากเหลือจึงค่อยนำไปเก็บออม กิจกรรมข้อที่สี่ หากต้นทุนปัจจัยการผลิตสูงขึ้น ทำให้ผู้ประกอบการมีกำไรจากการผลิตสินค้าและบริการน้อยลง จากข้อความ ปัจจัยใดที่กำหนดการลงทุน ระหว่าง อัตราดอกเบี้ย ขนาดของรายได้ ราคาปัจจัยการผลิต เฉลย ราคาปัจจัยการผลิต เพราะต้นทุนการผลิตที่สูงจะส่งผลให้ผู้ประกอบการมีกำไรลดลง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ทำกิจกรรมถูกทุกข้อหรือไม่ เก่งมากค่ะ ทุกคนคะ ในสังคมปัจจุบันมีขบวนการมิจฉาชีพ หลอกให้ลงทุนหรือออมเงินผ่านช่องทางออนไลน์หลากหลายรูปแบบ โดยนำเสนอผลตอบแทนสูง เพื่อสร้างแรงจูงใจในการออมและลงทุน ดังนั้น ก่อนการออมหรือลงทุน ทุกคนจะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ละเอียดถี่ถ้วน เพื่อจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพกันนะคะ